ขอหันข้างครับ
ได้ครับ
จะได้เห็นต่าง
ก็ท่าแรกนะครับก็กล้ามเนื้อคอมัดในนะครับ เราก็จะ ตั้งคอตรงนะครับโอเคดันเก็บคางคือดันคางไปข้างหลังนะครับ ถ้ารู้สึกเราก็จะรู้สึกตึงๆด้านหลังคอใต้ฐานกะโหลกนะครับแล้วก็ค้างเอาไว้ครับนับ1ถึง5ครับ1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อยครับทำซ้ำ5รอบนะครับท่านี้ครับก็นี่เป็นกล้ามเนื้อคอมัดในนะครับต่อมากล้ามเนื้อคอมัดนอกโดยรวมนะครับแล้วก็จะเกร็งคอนะครับเกร็งคออยู่ในท่าตรงนะครับใช้มือข้างถนัดนะครับดันศีรษะนะครับสู้กันนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนประมาณ 50% นะครับไม่ให้ใช้แรงเกินไปเพราะนะครับเอาเท่าที่รู้สึกว่าเราไม่ปวดนะครับดันไปเกร็งคอค้างไว้ดันให้ตรงนะครับนับ1ถึง5ครับ1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อยทำซ้ำ5รอบเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำทุกทิศทางนะครับด้านหลังนะครับเหมือนกันค้างไว้5วินาทีแล้วก็ปล่อยทำซ้ำ5รอบนะครับซ้ายแล้วก็ขวาก็เช่นเดียวกันนะครับต่อมาท่าที่3นะเป็นท่าดึงสะบักนะครับก็จะเป็นนั่งหรือยืนก็ได้นะครับโอเคให้ตัวตรงนะครับดันสะบักไปด้านหลังนะครับให้รู้สึกว่ามันตึงๆที่สะบักนะครับแล้วก็ยืดแอนอกออกมานะครับค้างไว้1-5เหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อยทำซ้ำทั้งหมด5ครั้งนะครับทั้งหมดก็ทำเช้าเย็น นะครับผมสำหรับคอบ่านะครับส่วนหลังก็จะมี2ท่านะครับเมื่อกี้ที่ดูก็ท่าที่กำแพงนะครับก็ห่างจากกำแพงประมาณช่วงแขนนะครับโอเคดันกำแพงเอาไว้นะครับแล้วก็ยืนให้มั่นคงนะครับจะยืดฝั่งขวาเอาฝั่งขวาเข้ากำแพงนะครับ แล้วก็ดัน สะโพกนะครับเข้าหากำแพงนะครับแล้วก็ดันหัวไหล่เราออกข้างนอกจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อเอวนะครับด้านใน ถ้าเป็นท่ายืดนะครับเราจะนับค้างไว้10วินะครับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ผ่อนลงแล้วก็ทำซ้ำสัก3รอบถ้าไม่ค่อยตึงต้องเวลายืดพยายามไม่ให้มันเจ็บนะครับไม่แค่ตึงตึงมากๆแต่ไม่เจ็บนะครับถ้าเกิดมันไม่ค่อยตึงเราก็อาจจะ ดันหัวไหล่ไปเพิ่มขึ้นให้มันตึงมากๆนะครับนี่โอเคนี่ท่าหลังท่าที่1กับท่าที่2ก็จะเป็นท่ายืดเอวบิดเอวนะครับขออนุญาตทำในท่านั่งแล้วกันนะครับสมมติว่าต้องเป็นท่านอนนะนอนหงายนะครับบิดเอวจะยืดฝั่งขวาเอาขาขวาพาดมานะครับแล้วก็เอามือนะครับจับสะโพกนะครับแล้วก็ดันนะครับตัวก็จะบิดไปทางด้านซ้ายนะครับหัวไหล่ขวาติดเตียงเอาไว้ ยืดให้รู้สึกว่ามันตึงตรงจุดที่เราเป็นที่สุดไม่เอาให้เจ็บนะครับให้มันตึงมากๆพอ นะครับก็เหมือนกันถ้ายืดก็คือค้างไว้นับ1ถึง10ทำซ้ำสัก3รอบทำ2ข้างก็ได้ยิ่งดีจะได้ลดการเกร็งของหลัง ครับก็ประมาณนี้ครับ